สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาถ่ายนางฟ้าจะมา ลงรูปนางฟ้าจริงๆแล้ว พี่ ทำคลิปไว้แล้ว แล้วก็ตัดต่อวิดีโอไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่า เครื่องมันเต็ม เครื่องมันเต็มแล้วพอเขาบอกให้ลบแล้ว ด้วยความที่เราไม่รู้ลบหมดเลยค่ะ ก็เลย เสียใจมากเลย เมื่อวานนี้ค้นหาทั้งวันเลยค่ะ ไม่เจอไฟล์เลย ก็เลยไม่ได้ลงขั้นตอนการเข้าแขนให้เพื่อนๆดูเลย ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวตัวต่อไปเราค่อยดูกัน วันนี้ก็มาดู อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เนี่ย เสื้อเราเสร็จแล้วค่ะ นี่นางฟ้าของเราเสร็จแล้วนะคะ นี่ข้างหลัง แบบนี้ นะคะ เดี๋ยวตัวต่อไปเราค่อยดูให้จบขั้นตอนนะคะ ตอนนี้ก็ดูที่สำเร็จก่อน ให้เพื่อนได้ชม ถ้าเพื่อนๆอยากจะรู้ข้อมูลตรงไหนก็เม้นเข้ามาถามพี่ได้นะคะ จะตอบให้หมดเลย โทรศัพท์มัน ความจำมันน้อยแล้วเขาบอกว่าให้ลบ ก็ลบหมดเลยค่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่าวิดีโอที่ตัดต่อมันก็ลบไปหมดเลย อ๋อไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวเราเอาใหม่ เราทำกันขึ้นมาอยู่เรื่อยๆอยู่ เดี๋ยวตัวต่อไปเราก็จะทำสวยกว่านี้อีกค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาชม มีมาให้กำลังใจแล้วก็กดติดตาม ขอบคุณมากๆค่ะ พี่จะ คอยทำเสื้อสวยๆแล้วให้เพื่อนๆได้ทำตาม ถึงเราจะไม่มีคน ไม่มีลูกค้า เราก็ตัดใส่ของเราเองก็ได้นะคะ หาเสื้อหาผ้าสวยๆมาตัด ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ นี่นางฟ้าของเรา ขอบคุณค่ะ